ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆก็ เดี๋ยวมาดู Man of the Match หน่อยนะครับ Man of the Match ก็ เอาตาม อันนี้เอาตามความ เห็นของผมแล้วกันนะครับ ว่า จะให้ไปที่ใครนะครับ ก็เอาเป็น episode 5 episode 5แล้วกันนะครับ เพราะว่า ข้ามมาที่เกมที่ 5 นะครับ ก็ เลยเอาเป็น EP 5 ไปก่อนแล้วกันนะครับ เกมนี้ ขอ อนุญาต นะครับ ให้ไปที่แฮร์รี่เคนกันละกันนะครับ ก็ ขอ อนุญาต อ้างอิงคะแนนจาก เว็บ SofaScore แล้วกันนะครับ เป็นเว็บ เขาเรียกว่าเป็นเว็บ Live Score นะครับ เดี๋ยวไปดูว่าแฮร์รี่เคน มีผลงานยังไงบ้างนะครับทำอะไรไว้บ้าง ก็ แฮร์รี่เคน ลงเล่นครบ 90 นาทีนะครับ ในเกมกับ เวสต์แฮมนะครับ ที่ผ่านมา สัมผัสบอลไป 70 ครั้งนะครับ 70 ครั้งก็ ถือว่า ใช้ได้นะครับ อาจจะไม่ได้แตะหลัก100 ครั้ง แต่ว่า 70 ครั้งของแฮร์รี่เคนนี่ มันไม่ใช่เหมือนกับพวก กองกลางหรือกองหลังที่ โดยส่วนมากจะเป็นการแปะบอลออกข้างออกอะไรไปอย่างนี้นะครับ แต่แฮร์รี่เคนนี่ หลักๆก็คือจ่ายบอลได้เสียไปข้างหน้าเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการสัมผัสบอล 70 ครั้งที่ค่อนข้างมีคุณภาพนะครับก็ แต่เปอร์เซ็นต์การจ่ายบอลสำเร็จก็ประมาณ 77% นะครับ ก็ถือว่า ไม่ได้เยอะมากมาย แต่ก็ ตีความได้ว่า บางครั้งบางจังหวะก็เป็น ลูกจ่ายที่อาจจะถูกตัดถูกสกัดเอาไว้ได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยมี เปอร์เซ็นต์การเสียบอลอยู่ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ก็ สำหรับ เปอร์เซ็นต์การจ่ายบอลนะครับ มี จังหวะยิงนะครับของแฮร์รี่เคนยิง 5 ครั้งนะครับ 5 ครั้งก็ เข้ากรอบ 3 นะครับ ไม่เข้ากรอบ 2 ก็ ไม่เข้ากรอบนี่ก็รวมถึงลูกชนเสาด้วยนะครับ เพราะว่า ลูกชนเสานี่ เขาจะนับเป็น จังหวะ บอลไม่เข้ากรอบนะครับ ก็ ส่วน 3 ครั้งที่เข้ากรอบเป็น 2 ประตูนะครับสำหรับแฮร์รี่เคน แล้วก็จังหวะยิงนะครับ ก็มี จ่ายบอลยาว 4 ครั้งนะครับ เข้าเป้า 2 แล้วก็ มีลูกคอสก็คือลูก เปิดเข้าไปเปิดเข้ากลางนะครับ ก็ 1 ครั้งนะครับ ก็มี การดวล ตัวต่อตัวบนพื้นนะครับ 9 ครั้งเอาชนะได้ถึง 6 นะครับ ส่วนการแย่งโหม่งนี่ 12 ครั้งนะครับ ก็ครึ่งๆนะครับทำได้ 6 ครั้งนะครับ แล้วก็ มีจังหวะ ช่วยลงมาเคลียร์บอลด้วยนะครับบล็อกอะไรพวกนี้นะครับ ก็ถือว่า มีบทบาทค่อนข้าง เยอะทีเดียวนะครับสำหรับ แฮร์รี่เคน ถ้าไปดูพวกกราฟิกที่เป็น ตำแหน่งที่ แฮร์รี่เคน เคลื่อนที่นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า เคนนี่ไปทุกๆหย่อมหญ้าของสนามเลยนะครับ คือ จังหวะลงมารับบอลก็ ลงมา กว่าครึ่งสนามแล้วนะครับ แล้วก็ จังหวะ โต้กลับนี่ก็ต้องสปรินต์ขึ้นไปอีกนะครับ ถือว่า เป็น ผู้เล่นที่มีบทบาทกับเกม ค่อนข้างสูงนะครับ เมื่อไหร่ที่ เขาทำผลงานได้ดี ผลการแข่งขันของเราก็จะออกมาดีด้วยนะครับ ก็เกมนี้ขออนุญาต ยกให้แฮร์รี่เคนเป็น Man of the Match สำหรับเกมนี้นะครับ ขอบคุณครับ